สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ Over Top Up นะครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ทางร้านรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ ใครที่กำลังติดปัญหาในการหาทองรายสัปดาห์เพื่อบริจาคเข้า clan สามารถทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน สวัสดีชาว mir โฟร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ มาวันนี้เราข้ามฟากมาดูในเรื่องของการลงทุนกันบ้าง เห็นหลายคนตอนนี้กำลังกังวลในส่วนของราคาเหรียญต่างๆ เผื่อว่าวันนี้ฟังแล้วจะได้พอมีกำลังใจขึ้นมาบ้างนะครับ ของพวกนี้มันต้องใช้ความอดทนแล้วก็วินัยสูงมากๆ ใน หนึ่งร้อย คนเนี่ยจะสามารถทนได้ประมาณ ห้า คนหรือ หนึ่งใน ห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมธุรกิจพวกนี้ถึงมีคนรอดชีวิตเพียงแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การสรุปเหรียญ Hydra ประจำเดือนของผมกันก่อนละกันในเดือนตุลาคมนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับเหรียญ Hydra ที่ผมทำการ staking เอาไว้บ้าง ทุกคนดูนี่นะครับ ด้านล่างเนี่ย ตรงเนี้ย เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ที่ผมมีอยู่ในระบบ แล้วก็ถ้าดูจากปฏิทินที่ผมทำการบันทึกไว้ ยอดยกมาเมื่อต้นเดือนตุลาคมมีทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบหก เหรียญ และในวันที่ หก ตุลาคม ผมได้ทำการเอาปันผลที่ได้เนี่ยใส่ทบเข้าไปเพิ่มเงินต้น ทำให้เหรียญ Hydra ในระบบผมเพิ่มมาเป็น เจ็ดร้อยสี่สิบหก เหรียญ และในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ผมทำการถอนเหรียญออกมา สอง เหรียญเพื่อมาเติมแพ็คทองในเกม ทำให้จำนวนเหรียญ Hydra ในระบบของผมเหลืออยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ และในวันที่ แปด ตุลาคม ผมได้ทำการถอนมาอีก เจ็ด เหรียญเพื่อมาซื้อม้าอดูบิส คือในช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่มันราคาลงเยอะมากๆ และมันเป็นราคาที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถเอื้อมถึง ผมก็เลยทำการถอนเนี่ยมาซื้อม้าเจ้าตัวนี้ และทำให้เหรียญ Hydra คงเหลืออยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ผมได้ทำการถอนปันผลที่ได้จากการ staking เนี่ยไปทบใส่เงินต้น จึงทำให้เหรียญ Hydra เพิ่มมาเป็น เจ็ดร้อยสี่สิบแปด เหรียญ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ผมได้ทำการถอนเหรียญ Hydra เนี่ยออกมาจำนวน หก เหรียญ เพื่อมาซื้อม้าหลากสี ซึ่งในช่วงนั้นเจ้าม้าตัวนี้ก็เป็นช่วงที่มันราคาลงไปเยอะมากๆ และมันเป็นราคาที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้ ผมก็เลยจัดมันซะเลย หลังจากจัดแล้วมันทำให้เหรียญ Hydra ของผมในระบบเหลืออยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง เหรียญ และในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ผมได้ทำการถอนปันผลที่ได้จากการ staking เนี่ยไปเพิ่มใส่เงินต้น จึงทำให้ Hydra ในระบบของผมทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ที่ เจ็ดร้ ร้อยห้าสิบสาม เหรียญ แล้วล่าสุด Wemade ได้ออกมาประกาศหน้าเพจแล้วนะว่าจะทำการปิดระบบ Boss raid ใน Mirage เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูระบบ Mirage สักแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะเห็นว่ามันมีระบบที่มีชื่อว่า Boss raid อยู่ ไอ้เจ้าสองตัวนี้แหละที่ Wemade จะทำการปิดมันลงไป และถ้าปิดเนี่ยมันจะเกิดผลอะไรขึ้นบ้าง ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ ข้อแรกนะครับ ของที่ drop จาก Boss raid ใน Mirage จะกลายเป็นของ rare ขึ้นมาทันที เพราะมันจะไม่สามารถหาได้จากที่ไหนแล้ว และมันจะส่งผลทำให้ราคาของเนี่ยแพงขึ้นเท่าตัว ทุกคนเชื่อไหมว่าวันที่ Wemade ออกประกาศฉบับเนี้ย พวกสุลต่านทำการเอาออกจากตลาด อี เอ็กซ์ ดี ทันทีเลย เนี่ยถ้าเข้ามาส่องในตลาด อี เอ็กซ์ ดี จะเห็นว่าของที่ drop จาก Boss raid Mirage เนี่ยจะมีพวกม้าอดูบิสแล้วก็ม้าหลากสีรวมไปถึงชุดแฟชั่นต่างๆ ช่วงที่ผมซื้อเมื่ออาทิตย์ก่อนนั้น ราคามันอยู่ที่ประมาณหก hydra นะครับ และผมซื้อม้าหลากสีเนี่ยตอนนั้นมันอยู่ที่ราคา ห้าจุดสอง hydra พอ Wemade ประกาศว่าจะเอาเจ้าระบบ Boss raid ออกปุ๊บ ไอ้พวกสุลต่านพวกนี้นะ มันทำการดึงของพวกนี้ออกไปจากตลาด อี เอ็กซ์ ดี คือวันนั้นเนี่ยผมเข้ามาดูของพวกนี้ไม่มีอยู่ในตลาดแล้วนะครับ มันทำการเอาออกไปแล้วกลับมาตั้งราคาใหม่ เพราะมันจะหาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้ว มันเลยส่งผลทำให้ของพวกนี้ราคาแพงขึ้นอีกเท่าตัวเลย คิดดูว่าจากหก hydra ขึ้นมาเป็น สิบเอ็ด สิบสอง hydra นะทุกคน แล้วเจ้าม้าตัวนี้ขึ้นมาเป็นประมาณ สิบสองถึงสิบสาม hydra บอกเลยนะ ผมโคตรดีใจที่สามารถดึงทันในช่วงนั้น ข้อที่สอง Wemade เนี่ยน่าจะกำลังเอา Boss raid Mirage ระบบใหม่เข้ามา ไม่เชิงว่าระบบใหม่ แต่อาจจะเป็นบอสตัวใหม่แล้วก็เก่งกว่าเดิม และถ้าบอสมันเก่งขึ้นกว่าเดิมนะ แปลว่าของที่ได้มันก็จะต้องเป็นของที่ดีกว่าเดิม ซึ่งอาจจะเป็นแฟชั่นใหม่ หรืออาจจะเป็นสัตว์ขี่ตัวใหม่ อันนี้ต้องมารอลุ้นกัน และถ้าเป็นของเซตใหม่เข้ามา มันจะส่งผลทำให้ตลาด อี เอ็กซ์ ดี เนี่ยกลับมาคึกคักอีกหนึ่งครั้ง ข้อที่สาม การทำเช่นนี้จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าของที่ได้มาจาก Boss raid ใน Mirage ไม่ใช่ขยะที่ใครๆก็สามารถหาได้นะ คือถ้าเขาไม่ปิดระบบ Boss raid อันเดิมออกไป แล้วทำการเพิ่มมันใหม่ใส่เข้ามาเนี่ย ทุกคนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ แน่นอนว่าทั้งของใหม่และของเก่ามันก็จะผสมปนเปกันไป เมื่อของใหม่เข้ามาของเก่าราคาก็จะตกและตกลงเรื่อยๆ จนไม่สามารถที่จะขายมันได้นั่นเอง พอถึงจุดจุดหนึ่งใครก็มีหมดแล้วใครจะซื้อจริงไหม ราคามันก็จะลดลงไปจนไม่คุ้มกับต้นทุนที่เขาเอามาลงทุนนั่นเอง คือในระบบ Mirage มันมีต้นทุนของมันอยู่ตรงที่ว่าคุณจะต้องมีตัวละคร เอ็น เอฟ ที หนึ่งตัว อย่างน้อยนะขั้นต่ำเลยหนึ่งตัว ซึ่งการจะเอามาลงพวก boss raid ได้ก็จะต้องเป็นตัวที่เทพพอสมควรนะครับ ไม่งั้นก็คิดว่าไม่สามารถที่จะผ่านมาได้นั่นเอง และเจ้าระบบพวกนี้นะ มันยังมีการตีกันในในเนี่ย ถ้าเกิดคุณเอาเข้ามาไว้ในหุบเขาที่ซ่อนเร้นนะ มันตีกันได้ นอกจากจะตีกันได้แล้ว คุณจะต้องใช้ในส่วนของยาที่มีชื่อว่ายาพละกำลัง เนี่ย มันจะ มันจะ มันจะเป็นสีแบบนี้แหละ เม็ดแบบนี้ ซึ่งยาพวกนี้มันจะต้องใช้เหรียญ hydra ในการซื้อ เห็นไหมว่าหนึ่งเหรียญ hydra จะได้ประมาณสิบเม็ดนะครับ เหมือนยาพละกำลังในเกมนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้เราข้ามฟากมาดูในส่วนของเหรียญ wemix กันบ้างดีกว่า ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนให้ความสนใจกันพอสมควรเลย เพราะว่าวันก่อนเนี่ยราคามันร่วงลงไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทแค่นั้นนะ และล่าสุดมันขยับขึ้นมาอีกนิดนึงพอได้ชื่นใจนะเป็น ห้าสิบ บาทเรียบร้อยแล้ว ผมจะให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นภาพมันง่ายขึ้น เชื่อว่าหลังจากได้ดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะมีกำลังใจขึ้นมาอีกนิดนึง คือเหรียญ wemix นะตอนนี้มันคือประเทศประเทศหนึ่ง ซึ่งผมจะเรียกมันว่าประเทศ wemix ละกัน และการที่ประเทศ wemix เนี่ยจะพัฒนาไปได้มันก็ต้องมีประชากรอาศัยอยู่ เขาก็เลยทยอยนำเกมต่างๆเนี่ยเข้ามา ซึ่งเกมพวกนี้เรียกง่ายๆมันก็คือจังหวัดนั่นเอง และในจังหวัดก็จะมีประชากรอาศัยอยู่ก็คือผู้เล่นอย่างเราๆนี่แหละ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างวันนี้ผมเล่นเกม mir โฟ อยู่ เกม mir โฟ ผมจะเรียกมันว่าจังหวัด mir โฟ ละกัน ถ้าเข้าไปดูข้อมูลใน wemix play dot com นะครับ จะเห็นว่า mir โฟ ตอนนี้ยังคงเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่นะ ก็คือมีประชากรหนาแน่นที่สุดอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าคน ตัวเลขตรงนี้จะโชว์เฉพาะผู้เล่นที่ออนไลน์ณตอนนี้นะครับ ถ้าเรากดคลิก refresh ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะตัวเลข มันจะโชว์เฉพาะคนที่ออนไลน์ และจังหวัดต่อมาที่มีประชากรหนาแน่นเป็นอันดับที่สองก็คือเดการอน เนี่ยจังหวัดเดการอนเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันก่อนหน้านี้เอง ถ้าให้เปรียบเกม mir โฟเนี่ยก็คงจะเหมือนจังหวัดกรุงเทพมหานคร คือเป็นเมืองหลวงของ wemix เลยนะนะตอนนี้เพราะมันมีประชากรหนาแน่นมากที่สุด เมื่อมีประชากรหนาแน่นมันส่งผลยังไงครับ แน่นอนมันก็ต้องส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวม ราคาเหรียญเนี่ยก็จะดีตามไปด้วย เพราะมันเจริญ ค้าขายคล่องตัว ผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยอยู่ในจุดที่สมดุลไม่เอ็นเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากจนเกินไป ไม่เชื่อทุกคนลองไปสังเกตเกมหรือจังหวัดที่ประชากรไม่เยอะสิ ช่วงแรกอาจจะดูคึกคัก เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสนใจในส่วนของจังหวัดใหม่ๆที่ทำการเปิดตัวไป ราคาเหรียญเปิดตัวเนี่ยมันจึงอยู่ในเกณฑ์ดี แต่นักท่องเที่ยวมันก็คือนักท่องเที่ยวนะครับทุกคน มันคือการไปไม่กี่วันแล้วก็กลับมา อารมณ์คล้ายๆกับพวกถนนอาหารถนนคนเดินที่คึกคักแค่ช่วงวันหยุดแล้วก็ช่วงเทศกาลนั่นเอง พ่อค้าแม่ขายสามารถตั้งราคาสินค้าเนี่ยได้สูงกว่าปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นักท่องเที่ยวเหล่านั้นเดินทางกลับบ้าน ตลาดก็จะซบเซา ราคาเหรียญที่เคยขายแพงๆไว้เนี่ยมันก็ไม่มีคนซื้อ นี่คือเหตุผลว่าทำไมราคาเหรียญเกมพวกนี้มันถึงตกต่ำลงเรื่อยๆ เพราะว่าตอนแรกมันมีประชากรอยู่หนาแน่น แล้วก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนเนี่ยเข้ามาเที่ยวเล่นนะครับ พอนักท่องเที่ยวมันโกยแนบออกไปเนี่ย แน่นอนว่าเหรียญมันจะไปขายให้ใคร จะขายแพงๆ มันจะขายออกไหม มันก็ไม่ออก มันก็ต้องลดราคาลงเรื่อยๆ และสุดท้ายราคามันก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน แต่สิ่งที่เกมพวกนี้มันต่างจากตลาดหรือถนนคนเดินทั่วๆไปเนี่ย เพราะว่าตลาดช่วงเทศกาลมันยังมีคนกลับไปช้อปปิ้งไปซื้อของไปเดินเล่น แต่เกมถ้าเกิดมันไม่ถูกใจขึ้นมาเนี่ย คงจะไม่มีใครกลับไปเล่นมันอีกเป็นแน่แท้ จังหวัดนั้นมันก็เลยเงียบแล้วก็รกร้างในที่สุด อย่างจังหวัดอะไรนะโฟกัสตอนแรกเนี่ยก็ฮิตฮิตนะครับ หลังๆเนี่ยคนเริ่มทยอยอพยพหนีไปแล้ว หรือแม้แต่เกม mir ทู เอ็ม แรกๆก็เหมือนจะดี หลังๆเป็นไงครับคนออนไลน์เหลืออยู่ที่หลักร้อยแค่นั้นนะ ทีนี้กลับมาที่ประเทศ wemix ของเรากันบ้าง เมื่อเขาอยู่จุดศูนย์กลางใช่ไหม ราคาเหรียญเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในจุดที่สมดุลกับทุกๆจังหวัด คือผมเข้าใจความหมายของ WeMade นะ เขาต้องการทำให้ทุกเกมเนี่ยหรือทุกๆคนทุกอาชีพสามารถเข้าถึงเหรียญ wemix ได้ ไม่ว่าคุณจะรวยหรือคุณจะจน ฉะนั้นวันนี้มันมีลง อนาคตมันจะขึ้นไหม ไม่มีใครทราบแน่นอน แต่มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วถึงสองครั้ง และถ้ามันพาตัวเองกลับขึ้นมาได้อีก ถือว่าเป็นเหรียญที่แข็งแกร่งมากๆ ทุกคนรอดูได้เลยนะ ถ้าเขาสามารถผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับ เขาจะเป็นเหรียญที่เติบโตแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมากๆ ดูนี่นะ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาราคาเหรียญมันเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับว่าช่วงเนี่ย วันปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกา เขาขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดเลยนะ และก็ค่อยๆเลื่อนลงมาเรื่อยๆ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนถึงตุลาคม ณ ปัจจุบันเนี่ย ราคาเหรียญของเขาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาท เอาละทีนี้มันก็อยู่ที่ปัจเจกบุคคลแล้วว่าคุณจะเชื่อมั่นกับประเทศนี้มากน้อยแค่ไหน อย่างน้อยนะผมก็คิดว่ามันดูมีอนาคตกว่าประเทศไทยนะตอนนี้ คุณคิดว่าจริงไหม และสุดท้ายเราไปดูในส่วนของเหรียญ reflect กันดีกว่า อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เหรียญ reflect แล้วนะครับ เหรียญเนี้ยมันเหมือนเป็นนโยบายที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจทั้งระบบซะมากกว่า เพราะมันสามารถทำให้พ่อค้าแม่ขายที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ติดดอย สามารถนำเหรียญเกมต่างๆเนี่ยมาระบายออกไปได้ และล่าสุดเขาเพิ่มมาอีกหนึ่งเกมนั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่าเดการอน เหรียญเดการอนสามารถระบายออกมาเป็นเหรียญ reflect ได้นะครับ คือถ้าคุณมีเหรียญเกมดังต่อไปเนี่ยทั้งหมด สอง สี่ หก เจ็ด เกม สามารถเอามาหลอมรวมแล้วแลกออกไปเป็นเหรียญ reflect ได้ ซึ่งตอนเหรียญ reflect เปิดตัวครั้งแรกนะครับ ราคามันก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละ และพอผ่านไปได้สักพักราคาเหรียญเนี่ยมันก็ร่วงลงไปเรื่อยๆ จนไปแตะอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด แตะแบบนั้นยาวๆไปเลยนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเมื่อ สองสาม วันก่อน อยู่ดีๆราคาเหรียญมันก็พุ่งขึ้นมาแบบเท่าตัว และพาตัวเองขึ้นมาอยู่จุดที่ราคาเนี่ยแตะ ห้า wemix แล้วนะครับ คือ หนึ่ง เหรียญ reflect เนี่ยสามารถแลกออกมาได้เป็น ห้า wemix ด้วยกันนะ นี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ซึ่งเจ้าราคาตรงนี้เหรียญ Hydra เคยทำได้มาก่อนเมื่อในอดีต เพราะฉะนั้นใครที่ทำการลง stake สามหกศูนย์ ไว้ คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆนะครับ เพราะ stake สามหกศูนย์ เนี่ยคุณจะได้โบนัสเหรียญ reflect นอกจากจะได้ปันผลที่เป็นเหรียญ wemix แล้วเนี่ยคุณยังได้เหรียญ reflect เนี่ยเป็นเหรียญโบนัส ซึ่งสามารถที่จะแลกออกไปได้เลยนะ ตอนนี้ราคามันขึ้นมาแล้ว แล้วก็ขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆ สุดท้ายนี้อยากฝากทุกคนแบบนี้นะ การลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันล้วนมีความเสี่ยงทั้งหมด อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจิตใจเข้มแข็งมากน้อยแค่ไหน และอย่าเอาเงินร้อนมาเล่นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาเงินร้อนเนี่ยมาใส่ลงพวกนี้ เมื่อคุณขัดสนหรือเจอวิกฤตในชีวิต การจะถอนเหรียญพวกนี้ออกไปเนี่ยยังไงก็ต้องพบกับจุดที่เรียกว่าขาดทุนแน่นอน ซึ่งมันก็จะมีขาดทุนมากขาดทุนน้อย และต่อให้คุณไม่ดึงออกไป เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเหรียญมันตก คุณจะเป็นคนที่วิตกจริตคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณตัดสินใจที่จะลงทุนกับมันแล้ว ขอให้คุณเชื่อมั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย